ออกรถกับเดียวันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 19,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งรอบคัน จ่ายเพียง 25,000 จบจริงค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับเดียจากนิสสัน ช.เอราวัณนะคะ วันนี้เดียจะพาลูกค้ามาดูเจ้าตัว Almera Sportech เดียมีให้ลูกค้าชมทุกรุ่นทุกสีเลยนะคะ Almera นะคะ มีทั้งรุ่นตัว E EL ตัว V หรือตัวท็อปสุดก็คือ Almera Sportech เจ้าตัวนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 19,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งรอบคัน จ่ายเพียง 25,000 จบจริงค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถ add ไลน์เดียและเบอร์โทรศัพท์ได้ 24 ชั่วโมง เดียยินดีบริการทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ